You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion, just my kind of heat. Keep it on repeat.
ฮัลโหล
Testify the motion, loving this devotion.
คันนี้เหรอคะ คันนี้คือ Mustang Mach-E 2021 ค่ะ
'Cause every time, every night, you and I on
จริงๆที่เลือกเอารถคันนี้เข้ามาเพราะว่าคันนี้เป็น Mustang ที่เป็น EV คันแรกตั้งแต่เขาผลิตมาเลยนะคะ แล้วก็ดูว่ามันเป็นรถที่น่าสนใจ แล้วก็ตลาดรถ EV เนี่ยกำลังมาแรงนะคะ มันคือรถของอนาคต แล้วก็เลยคิดว่า AMG Auto เนี่ยก็อยากจะขยายตลาดตรงนี้นะคะ เพื่อคนอนาคตด้วย แล้วก็ด้วยความชอบส่วนตัวเนี่ยที่บ้านก็มีรถ Mustang อยู่แล้วนะคะ แล้วก็เลยพอเห็นแล้วก็คือชอบมากๆค่ะ ก็เลยนำเข้ามาเพราะว่าคิดว่ามันต้องถูกจริตใครบางคนด้วยแน่นอน คันนี้เนี่ยต่างกับรถ SUV รุ่นอื่นยังไงอย่างแรกเลยก็คือคันนี้เป็น EV นะคะ เป็นไฟฟ้าทั้งคันเลย แล้วก็ที่ต่างอีกก็คือรูปร่างหน้าตาของเขาเนี่ยมันยังคงความเป็น Mustang แล้วก็ความเป็นสปอร์ตนะคะ แล้วมันก็ไม่ขนาดว่า SUV จ๋าๆนะ มันยังเป็น crossover ระหว่าง SUV กับตัวที่เป็นแฮชแบ็กเนาะ แล้วมันก็ยังมีความสปอร์ต มันก็เลยต่างกันค่ะ ตัวนี้ขับเคลื่อน 4 ล้อค่ะ นี่คืออีกหนึ่งความพิเศษของ Mustang คันนี้นะคะ ก็คือเขาเนี่ยขับเคลื่อน 4 ล้อ สามารถพาลุยได้ แล้วก็ดูหรูในเวลาเดียวกัน ตัวนี้นะคะจะเป็นตัว extended range นะคะ ที่จะมีอีกก็คือตัว long range ตัว extended range คือรุ่นนี้นะคะ ก็จะนำตัวนี้เข้ามาก่อน ซึ่งตัวนี้นำเข้ามาเพราะมันก็เหมือนจะเป็น limited เนาะ เพราะว่าต่างประเทศเนี่ยจะไม่ทำแล้ว แล้วก็คงจะไม่ค่อยมีใครได้นำรุ่นนี้เข้ามาแล้วนะคะ รุ่นต่อๆไปก็น่าจะเป็นตัว long range นะคะ แล้วก็รุ่นอื่นๆเนี่ยที่เราจะมีนำเข้ามาค่ะ แตกต่างอยู่แล้วค่ะ เพราะคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์เนาะ เพราะฉะนั้นอ่ะจะพูดว่าประหยัดค่าใช้จ่ายตรงนั้นไปก็ได้ แต่ด้วยที่ความที่ตัวนี้มันก็ยังมีเบรกอยู่ มีผ้าเบรกอยู่นะคะ เราก็ยังต้องมีการปรับเปลี่ยนผ้าเบรก แต่ด้วยการที่มันเป็นไฟฟ้านะคะ การใช้งานมันก็จะไม่เหมือนรถปกติ ก็จะมีการ save cost ตรงผ้าเบรกหรือว่าส่วนอื่นๆที่เป็น maintenance ของเครื่องยนต์ออกไปค่ะ โอ้ยคันนี้วิ่งได้ไกลมาก คันนี้วิ่งอยู่แบบประมาณ 536 540 กิโลเมตรนะคะ คือวิ่งได้ไกลมาก แล้วคิดดูว่ามันจะประหยัดน้ำมันแค่ไหนอ่ะ คือแค่ชาร์จไฟเท่านั้นเอง
โหมดของ Mustang Mach-E คันนี้นะคะ ก็มีทั้งหมด 3 โหมดด้วยกันนะคะ จะเป็นโหมด Active โหมด Whisper แล้วก็โหมด Untamed นะคะ ซึ่ง Active เนี่ยจะเป็นการขับที่สนุกสนานนะคะ Whisper จะเป็นการขับที่เงียบๆ calm ๆนะคะ แล้วก็ Untamed จะเป็นการขับที่แบบเป็น machine car ดูแข็งแกร่ง แล้วก็ดุดันค่ะ ถ้าพูดถึงข้อดีนะคะ ก็คงพูดไม่หมดเลยวันนี้นะคะ แต่หลักๆก็คือว่าในเมื่อโลกอนาคตเนี่ยรถไฟฟ้ากำลังมาแรง ซึ่ง Mustang เป็นรถระดับโลกอยู่แล้วนะคะ ซึ่งอะไหล่ก็หาง่าย ซึ่ง AMG เนี่ยก็มีการจัดอะไหล่นำเข้าอะไหล่เองอยู่แล้ว ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ดีนะคะ แถมการที่รถใช้ไฟฟ้าล้วนทั้งคันเนี่ยไม่ต้องใช้น้ำมันนะคะ มันเป็นสิ่งที่ดีเป็นประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ แล้วก็ทำให้เราตามทันโลกอนาคตได้ดีขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างนะคะ คันนี้เนี่ย performance เขาดีมากนะคะ อัตราการเร่งเขาก็ดีนะคะ ที่สำคัญขับสนุกมากเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ กระแสของรถไฟฟ้าลิศว่ากำลังมาแรงมากๆเลยนะคะลิศคิดว่านะคะคาดว่าอีก 5 ปีถึง 10 ปีข้างหน้าเนี่ยเปอร์เซ็นต์ของผู้ใช้รถนะคะในประเทศไทยเนี่ยต้องใช้รถไฟฟ้าไปที่ 50%เนี่ยน่าจะถึงนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องมารอดูกันอีกทีนะคะ แน่นอนค่ะ เพราะเราคือผู้นำของรถนำเข้านะคะ เราเปิดมาแล้ว 20 กว่าปี ทำมาแล้วหลากหลายรูปแบบนะคะสำหรับรถนำเข้า เราก็ไม่พลาดที่จะจับตลาดรถไฟฟ้าอยู่แล้วแน่นอนค่ะ
และนอกจากตัว Mustang Mach-E นะคะ เราก็ยังมีตัว Tesla นะคะ ที่เป็นรถ EV นะคะ พร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าด้วยค่ะ
เพราะอย่างที่บอกนะคะ AMG ไม่พลาดที่จะจับตลาดรถไฟฟ้าอยู่แล้วนะคะ และเราก็พร้อมเสิร์ฟตรงถึงหน้าบ้านคุณไม่ว่าจะเป็นรถ Mustang ไฟฟ้า Tesla ไฟฟ้า หรือรถอะไรก็ได้ที่คุณต้องการค่ะ
ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนึกถึงรถต้องนึกถึง AMG Auto นะคะ